ได้เวลาแล้วครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการเปิดบันทึกตำนานทางททบห้าทุกวันศุกร์ครับ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาท่านมีนัดกับเราครับผมวัดยมจินดาและทีมงานเราพร้อมครับที่จะนำตำนานเด็ดๆมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน คราวนี้ครับเรามีตำนานของหลวงพ่อน้อยแห่งวัดธรรมศาลาจังหวัดนครปฐม หลายท่านคงเคยได้ยินกิตติศัพท์หลวงพ่อน้อยหรือหลายท่านเป็นลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อน้อยครับเอาครับผมมีตำนานมาให้ท่านผู้ชมได้ชมณบัดนี้ครับ
ท่านพระครูภาวนากิตติคุณ หรือที่สาธุชน และสานุศิษย์เรียกขานติดปากว่า หลวงพ่อ วัดธรรมศาลาจังหวัดนครปฐม แม้ท่านจะละสังขารไปนานแล้ว แต่กิตติคุณ ทั้งด้านจริยวัตรอันงดงามของหลวงพ่อ ศาสนสถานถาวรวัตถุที่ท่านสร้าง ไม่ว่า โบสถ์ศาลาการเปรียญ หอระฆัง โรงเรียน และอื่นๆ รวมไปถึงความเมตตากรุณาต่อญาติโยม และสัตว์ทั้งหลาย ที่เข้ามาพึ่งใบบุญท่าน เช่น นก กา ไก่ และลิง โดยเฉพาะวาจาสิทธิ์ของท่าน เป็นที่เลื่องลือมาจนถึงทุกวันนี้ ท่านพระครูภาวนากิติคุณหรือหลวงพ่อน้อย ท่านเกิดในแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า เมื่อปีมะแม ตรงที่ สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก เวลาตีสี่ ที่บ้านหนองอ้อ ตำบลธรรมศาลา อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม นามเดิมของท่านคือน้อย โยมบิดาชื่อแสง โยมมารดาชื่ออ่อน มีพี่สาวชื่อปู ซึ่งแต่ละท่านเสียชีวิตไปนานแล้ว คงเหลือนายเอม ซึ่งมีศักดิ์เป็นหลานของพ่อ ที่มีชีวิตอยู่ที่บ้านหนองอ้อเพียงคนเดียว ตามประวัติที่สืบทราบมาได้ความว่า ในเยาว์วัยของหลวงพ่อ โยมบิดาได้พาไปฝากไว้กับพระครู ปริมานุรักษ์นวมเจ้าอาวาสวัดธรรมศาลาเพื่อศึกษาเล่าเรียน และรับการอบรมสั่งสอน ตามความนิยมในประเพณีไทยแต่โบราณ จนกระทั่งหลวงพ่อมีอายุได้สิบห้าปี โยมบิดา จึงได้นำไปฝากไว้กับท่านพระอธิการชา เจ้าอาวาสวัดสามกระบือเผือก เพื่อศึกษาต่อทางอักขระสมัยภาษาไทย และภาษาขอม ซึ่งท่านก็ขยันหมั่นเพียรศึกษาจนมีความรู้ความเข้าใจทั้งภาษาไทยและภาษาขอมอย่างแตกฉาน เป็นที่พอใจของพระอาจารย์ คือพระอธิการชาเจ้าอาวาสวัดสามกระบือเผือกเป็นอันมาก จึงบรรพชาหลวงพ่อเป็นสามเณร ในระหว่างที่หลวงพ่อยังเป็นสามเณรอยู่นั้น ท่านได้ไปมาระหว่างวัดสามกระบือเผือก กับวัดธรรมศาลาเป็นประจำ จนกระทั่งโยมบิดาโยมมารดาชราภาพ และมีโรคภัยเบียดเบียน หลวงพ่อจึงสึกกลับมาช่วยเหลือทางบ้าน ด้วยความกตัญญูกตเวที สืบทอดอาชีพที่โยมบิดา โยมมารดากระทำอยู่ เมื่อหลวงพ่อน้อยอายุครบยี่สิบปีบริบูรณ์ ท่านจึงอุปสมบท เป็นพระภิกษุ ที่วัดธรรมศาลา เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก โดยมีพระอธิการทอง วัดมุน อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม เป็นพระอุปัชฌาย์ ท่านพระครู ปริมานุรักษ์นวล เจ้าอาวาสวัดธรรมศาลา เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และ พระสมุแสงวัดใหม่ อำเภอนครชัยศรี เป็นพระ อนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่า อินทสโร นับตั้งแต่หลวงพ่อน้อยอุปสมบทแล้ว ท่านปฏิบัติพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัด และศึกษาทางด้าน วิปัสสนาธุระ และไสยเวท จากพระอาจารย์หลายองค์ เช่น พระอธิการทองวัดละมุด ท่านพระครู ปริมานุรักษ์รวม ท่านพระครู ทักษิณานุกิจแจ้ง และ พระสมุแสงวัดใหม่ อาจารย์อู๊ดซึ่งเป็น ฆราวาส โดยอาศัยที่หลวงพ่อ มีความรู้ทางภาษาขอมเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว และมีสมาธิที่แน่วแน่ ดังนั้น ไม่ว่าหลวงพ่อจะร่ำเรียนวิชาใด ท่านก็เรียนสำเร็จเสียทุกอย่าง ตำนานหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาจังหวัดนครปฐมยังมีอีกมาก ช่วงนี้พักครู่ครับ เปิดบันทึกตำนานหลวงพ่อน้อยแห่งวัดธรรมศาลาจังหวัดนครปฐม ตามตำนานกล่าวไว้ว่าหลวงพ่อน้อย ท่านเป็นพระสงบเงียบเคร่งขรึมและสำรวม ไม่ชอบโอ้อวดว่าท่านมีดีอย่างไร จึงไม่มีใครทราบรายละเอียดอย่างกว้างขวาง นอกจากสายานุศิษย์ที่ใกล้ชิดเท่านั้น แต่สิ่งที่สาธุชนทราบโดยทั่วกันก็คือ ท่านละจากความโลภ โมหะ โทสะ มุ่งแต่ประกอบความเจริญกับส่วนรวม เคร่งครัดในศีลธรรม มุ่งมั่นในพรหมจรรย์ แก่กล้าในญาณสมาบัติ ในวัยวุฒิของหลวงพ่อ ในทางวิปัสสนาธุระมากพอสมควร ดังเป็นที่ปรากฏแก่ผู้คนทั้งหลายในเรื่องวาจาสิทธิ์ของท่าน ทางแผ่เมตตา สื่อสัมพันธ์ทางกระแสจิต จนทำสัตว์ป่าอย่างวานรอาศัยอยู่ในวัดเชื่อง และเข้าใจประหนึ่งว่า มันเป็นสิทธิ์ที่เข้าใจภาษาของหลวงพ่อฉะนั้น รวมไปถึงนกกาไก่ที่อาศัยในขอบของวัด จนไม่มีผู้ใดทำอันตรายมันได้ มีคนใจบาป ถือปืนเข้ามาประลองฝีมือ แต่ไม่ปรากฏว่ามีใครยิงนกตกมาจากกิ่งไม้ได้สักตัว ทำให้สานุศิษย์และผู้ที่เคารพกราบไหว้ท่าน เชื่อกันสนิทใจว่า หลวงพ่อแก่กล้าพุทธคมและวิทยาคม ปกป้องคุ้มครองสัตว์หลาย หลวงพ่อน้อยเป็นคนร่างเล็ก แต่ทว่าแกร่งแข็งแรง กระฉับกระเฉงว่องไวไม่อึดอัด ในขณะที่ท่านชราภาพแล้ว มีความมักน้อยยึดสันโดษ มีความพอใจต่อสิ่งที่มีอยู่ ไม่คำนึงถึงความสุขสบายส่วนตัวเรื่องนี้ ปรากฏให้เห็นชัดก็คือกุฏิของท่าน ซึ่งเป็นห้องเล็กๆทึบอบอ้าว ไม่เหมาะกับวัยชราของท่าน สานุศิษย์ต่างๆก็เห็นพ้องต้องกันว่าต้องสร้างกุฏิให้หลวงพ่ออยู่ใหม่ เพื่อให้บังเกิดความสะดวกสบาย รวมทั้งจะได้เป็นที่รอญาติโยมสานุศิษย์ ที่มานมัสการเป็นประจำ เมื่อกราบเรียนให้หลวงพ่อทราบ ท่านกลับไม่อนุญาต โดยท่านให้เหตุผล ท่านจะอยู่อีกไม่นาน ประการสำคัญ หลวงพ่อได้พิจารณาเห็นว่า เป็นการส่วนตัวเฉพาะท่านเท่านั้น ควรช่วยกันคิดดำริก่อสร้างศาสนสถานถาวรขึ้นในวัด เป็นประโยชน์แก่ส่วนรวมจะดีกว่า แต่ในที่สุด ท่านก็ทนรบเร้าของสานุศิษย์ไม่ไหว ต้องตกปากอนุญาตให้สร้าง เมื่อหลวงพ่ออนุญาตให้สร้างกุฏิหลังใหม่ได้ จึงต้องรื้อหลัง เพื่อปลูกหลังใหม่ณที่เดิม โดยสร้างเพิงให้หลวงพ่อพักชั่วคราว ในขณะที่ช่วยกันเก็บข้าวของหลวงพ่อ ได้พบซองใส่เงินเป็นจำนวนมาก โดยไม่ถูกแกะออกเลย บางซองกระดาษเก่าคร่ำคร่า มีทั้งปัจจัย และนามบัตรของผู้ที่ถวายอยู่ใต้ที่นอนของท่าน แสดงว่าหลวงพ่อ ไม่ยินดียินร้ายต่อลาภสักการะ ใครมาถวายก็เก็บรวมๆไว้ ปรากฏ รวมเงินทั้งหมดได้ประมาณสองแสนกว่าบาท ทางคณะกรรมการวัดจึงนำเงินเข้าธนาคาร ในระยะแรกที่หลวงพ่อปกครองวัดธรรมศาลา ยังไม่มีโรงเรียนเทศบาล มีแต่ลานดินที่ร่มรื่น บริเวณหน้าโบสถ์หลังเก่า ด้วยต้นลั่นทม เมื่อถึงฤดูออกดอก บรรยากาศหอมสดชื่นเย็นตาสบายใจ สิ่งที่ปรากฏแก่สายตาผู้เข้ามาในวัดก็คือความสะอาด หลวงพ่อกวดในเรื่องนี้มาก คอยห้ามปรามไม่ให้ใครมาทำลายความร่มรื่น และความสะอาดโดยเด็ดขาด เพราะที่ตั้งพระอารามต้องสงบร่มรื่นสะอาดสะอ้าน เป็นการส่งเสริมให้พระภิกษุสามเณร ที่ศึกษาทั้งทางด้าน คันธธุระและวิปัสสนาธุระ มีสุขภาพทางกายและทางใจใสสะอาดไปด้วย ได้พิจารณาหัวข้อและปัญหาธรรมะทั้งมวลได้อย่างแตกฉาน อีกทั้งยังเป็นที่อาศัยพักพิงของนกกา หนีร้อนมาพึ่งเย็น ท่านผู้ชมครับ ช่วงนี้ขอพักครู่เดียวครับ ด้วยความดีพร้อม ศีลจริยวัตรทั้งมวลของหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาจังหวัดนครปฐม ท่านจึงเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาและยำเกรงแก่บุคคลทั่วไป ประกอบกับวาจาที่ศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อ ที่เลื่องลือไปไกล ส่งผลสะท้อนทางอ้อม การสนับสนุนในการปกครองท้องถิ่นโดยปริยาย ผู้คนหลีกเลี่ยงการกระทำความชั่วในเขตวัด ศิษย์บางคนคิดพฤติไม่ดีไม่งาม พอระลึกถึงท่านได้ความตั้งใจเดิมก็หมดไปทันที ครั้งใดที่ทางวัดประกอบงานบุญขึ้น จึงไม่ปรากฏเหตุร้ายใดๆ ไม่ต้องมีเจ้าหน้าที่บ้านเมืองมารักษาความสงบเรียบร้อยภายในบริเวณ ทั้งนี้ก็เพราะ บุญบารมีของหลวงพ่อ ที่ทุกคนจดจำคำสั่งสอนของท่าน ไปประพฤติปฏิบัติ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า หลวงพ่อน้อย ได้สร้างอาคารโรงเรียนประชาบาลหลังแรก ต่อมา ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ท่านได้สร้างศาลาการประเรียน ครั้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหนึ่ง ท่านได้สร้างพระอุโบสถหลังใหม่ และสร้างสะพานคอนกรีต ถนนอาคารอีกหลายหลัง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง ดังปรากฏ มาจนถึงทุกวันนี้ เป็นที่ทราบกันดีว่า เมื่อมีผู้ใดมาขอพรจากท่าน หลวงพ่อให้พร และแฝงธรรมะสั่งสอนไปในตัว ดังตัวอย่างนักศึกษาที่จะเข้าสนามสอบ ไปนมัสการขอพรจากท่าน ท่านก็ให้พร และให้ขยันหมั่นเพียรดูหนังสืออย่าประมาท หรือมีผู้ที่มาเจิมรถท่านก็เจิม และเตือนสติให้เจ้าของรถอย่าขับโดยประมาท เคร่งครัดต่อกฎจราจร พรของท่านก็ดีคำเตือนสติของท่านก็ดี ท่านยึดถือพระโอวาทของพระพุทธองค์เสมอ
หลวงพ่อมาเป็นเจ้าอาวาสนะครับ ไม่ทราบหลวงพ่อได้พัฒนาอะไรบ้างครับ
มาทีแรกก็สร้างกุฏิ พัฒนากุฏิก่อน เพราะมันเก่าพังพัง ก็เลยสร้างกุฏิก่อน พอกุฏิเสร็จ ทีนี้ที่หอฉันไม่มีพระไม่มีที่ฉัน ก็เลยสร้างมาเป็น ชั้นขึ้นสองชั้นเป็นหอปริยัติธรรมด้วย ข้างล่างเป็นหอฉันข้างบนเป็นหอปริยัติธรรม พอสร้างเสร็จแล้วก็ไป สร้าง ไอ้หอประชุมที่โรงเรียน ให้โรงเรียน พอสร้างหอประชุมเสร็จแล้ว ซ่อมโบสถ์ เปลี่ยนกระเบื้องหลังคาโบสถ์ เมื่อซ่อมซ่อมโบสถ์เสร็จแล้ว ก็ไปซ่อม วิหารศาลาก่อนนะ สร้างไอ้ซ่อมศาลาเสร็จแล้วไปซ่อมวิหาร ซ่อมวิหารเสร็จแล้วก็ไป สร้างเมรุศาลาเมไอ้สร้างเมรุเนี่ยเมรุที่เผาศพ แล้วพอสร้างนั่นแล้วก็สร้างหอไอ้ศาลา พักศพ สามมุกนะ เสร็จแล้วก็เลยไปสร้างโรงเรียนในปัจจุบันเนี่ยกำลังสร้างโรงเรียน
ทางด้านวัตถุมงคลของหลวงพ่อน้อยที่ท่านสร้างและปลุกเสก แจกจ่ายสานุศิษย์ญาติโยมเป็นเฉพาะภายใน มีจำนวนน้อยมาก รวมแล้วไม่ถึงห้าสิบชนิด วัตถุประสงค์ที่ท่านสร้างเพื่อแจกเป็นที่ระลึก แก่ผู้ที่มีจิตกุศลที่มาทำบุญที่วัดในโอกาสต่างๆ เช่นงานทอดกฐิน ทอดผ้าป่า สร้างพระอุโบสถ ศาลาการประเรียนหอระฆังโรงเรียนและกิจกรรมอื่นๆ ผู้ที่รับไปจากมือท่านมากมาย ถึงได้ของดีของวิเศษไว้คุ้มตัว และส่งเสริมชีวิตให้รุ่งโรจน์ เพราะหลวงพ่อน้อย ท่านพระเกจิอาจารย์ที่เรืองด้วยวิทยาคม โดยท่านปลุกเสกเพียงองค์เดียว นอกจากโอกาสที่เป็นพิธีพุทธาภิเษก นอกนี้ ท่านยังรับนิมนต์ไปร่วมพิธีพุทธาภิเษกยังที่อื่นๆบ่อยๆ วัตถุมงคลของหลวงพ่อน้อย ที่ได้รับความนิยมสูงสุดก็คือ เหรียญหน้าเสือ และ เหรียญทอน้ำตา เป็นที่เลื่องลือตั้งแต่ครั้งหลวงพ่อยังมีชีวิตอยู่
ไอ้สักสองสามปีที่ผ่านมาที่หนังสือพิมพ์ลงข่าวเกี่ยวกับ เรือที่ไป ฟั่มที่เกาะสีชังที่ไปชนกับเรือน้ำมัน ที่ออกเป็นข่าวเกี่ยวกับทั่วประเทศนะ มันก็มีร้านสหกรณ์ในตลาด เป็นเจ้าของร้านสหกรณ์ท่านมาเล่าให้ฟังว่า ตัวเขาเองเนี่ยพกเหรียญหน้าเสือรุ่นหนึ่ง ของหลวงพ่อเนี่ยไปองค์เดียว ก็มี พเนียงแตกเรื่องไงเนี่ยแล้วก็เหรียญหลวงพ่อพระล่วงโรจนฤทธิ์หลวงพ่อถมเจดีย์ไป แต่ขณะเรือฟั่มเนี่ยเขาเขาอยู่กับลูกเขาสองคนแล้วก็ยายเขา เขาก็กำเหรียญหลวงพ่อไว้แล้วก็บอกว่าหลวงพ่อผมมาสี่คนนะช่วยทั้งสี่คนแล้วเขาจับลูกเขาเหวี่ยงออกนอกเรือไปสองคน ทีละคนนะเขามั่นใจว่าลูกสาวเขาว่ายน้ำเป็นเนี่ยแล้วตัวเขาเองกับแม่ยายค่อย แหวกเรือมาทีหลังกันตรงช่องกระจกแตก โดยที่นั่งอยู่ข้างล่างเขาเล่าให้ฟังเนี่ยเท่าที่ประสบการณ์ได้ยินนะ
วัตถุมงคลที่หลวงพ่อน้อยสร้างในยุคแรกๆนั้น มีทั้งเนื้อโลหะและเนื้อผง บางรุ่นได้สร้างขึ้นโดยพระภิกษุที่เป็นช่าง จึงมีลักษณะแตกต่างจากที่แท้จริง มีเรื่องเล่าว่า เหรียญหน้าเสือ และเหรียญคอน้ำเต้ายุคแรก เมื่อออกมาใหม่ๆนั้น ลูกศิษย์ได้ให้ความสนใจน้อยมาก เพราะด้อยความประณีตและสวยงาม เมื่อช่างหล่อเทพิมพ์ และถอดออกมา ใบหน้าจะเทไม่ค่อยติด ช่างบอกหลวงพ่อว่าหน้าเสีย หลวงพ่อกลับบอกว่าไม่ใช่หน้าเสีย เป็นหน้าเสือ เมื่อท่านบอกนั้น และปรากฏอภินิหารในเวลาต่อมา เลยเกิดนิยมกันยกใหญ่ เสาะแสวงหามาบูชา ซึ่งปัจจุบันหายากมาก
หลวงพ่อกำลังสร้างโรงเรียนอยู่นะ
กำลังสร้างโรงเรียน
ปัจจัยที่หลวงพ่อจะได้มามาจากไหนครับ
มาจากพวกญาติโยมที่ศรัทธาเขามาบริจาคบ้าง แล้วก็กฐินบ้างพระป่าบ้าง
แล้วก็วัตถุมงคลหลวงพ่อสร้างเลยหรือเปล่าครับ
สร้างวัตถุมงคล เวลานี้ก็สร้างเหรียญหน้าเสือ กับคอนันเจ้า แล้วก็พระผงว่านร้อยแปด
ครับ
เป็นรูปหน้าเสือนครเจ้า
เป็นการชดเชยของเก่าที่หมดใช่ไหมฮะ
ของหลวงพ่อหมดก็คิดทำขึ้นใหม่
ไม่ทราบว่าการเดินทางมานะครับ จากกรุงเทพนะฮะ ถึงนครปฐมเนี่ยครับ วัดนี้อยู่ก่อนถึงนครปฐมกี่กิโลครับ
ก่อนถึงนครปฐมหกกิโล
ครับอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ
อยู่ด้านซ้ายมือ
โทรศัพท์เท่าไหร่ครับหลวงพ่อครับ
สามเก้าห้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง
สามเก้าห้าหนึ่งศูนย์หนึ่งนะฮะรหัสครับ
รหัสศูนย์สามสี่
ครับผม
ท่านพระครูภาวนากิติคุณหรือหลวงพ่อน้อย มรณภาพด้วยโรคชรา เมื่อวันอังคารที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักรา ราช สองพันห้าร้อยสิบสาม เวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบสี่นาที รวมอายุได้ แปดสิบสาม ปี หกสิบเจ็ด พรรษา ยังความเศร้าโศกเสียดายอาลัยแก่สานุศิษย์ และสาธุชนที่เคารพนับถือท่านมาก ศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย ได้ร่วมมือกัน เป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรมศพทุกคืน จนครบหนึ่งร้อยวัน และได้สร้างวิหารจตุรมุขขึ้น เพื่อให้สายานุศิษย์ และผู้ที่เคารพกราบไหว้ท่าน มีความสะดวกต่อการมาสักการะ จนถึงทุกวันนี้
ครับท่านผู้ชมครับนั่นแหละครับคือตำนานเด็ดๆของหลวงพ่อน้อย ธรรมศาลาจังหวัดนครปฐมอาจจะไม่ละเอียดมากนักนะเพราะเวลาเรามีจำกัดจริงๆแต่อย่างไร เราก็เปิดโอกาส ผู้ชม ความคิดความ โทรศัพท์มาถึงเราที่ จอแล้ว ขอย้ำกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งครับทุกวันศุกร์ครับรายการเปิดบันทึกตำนาน สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาทางททบห้าแห่งนี้ครับ สำหรับวันนี้รายการเปิดบันทึกตำนานหมดเวลาครับต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนด้วยพุทธภาษิตที่ว่า กตะยัตสุตังเสยโยมาทำความดีกัน